ดวงเดือนกุมภาพันธ์ ราศีกุม ตัวคุณคุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือไม่ก็ต่างจังหวัดไกลๆ แต่สิ่งที่ต้องระวังบ้างก็คือระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือบุตรและบริวารช่วงนี้คุณมักจะลางสังหรณ์ดีเป็นพิเศษ การงานจะเจอแต่งานหินงานหินและงานที่ยาก ต้องเหนื่อยและต้องฟันฝ่ากับอุปสรรค อาจจะกรณีคนอื่นไม่ทำแล้วจึงส่งมาที่คุณใครที่ทำงานประจำช่วงนี้ไม่ควรทำอะไรผิดพลาดเพราะเจ้านายคอยจับผิดอยู่ การเงินจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆ หามาได้จะเก็บไม่อยู่ หาเงินมาแทบตายแต่เงินก็ลอยผ่านหน้าตาไปเฉยๆโดยที่ตัวเองนั้นไม่ค่อยได้เก็บเอาไว้แนะนำว่าช่วงนี้อดทนไปก่อน เดี๋ยวภายภาคหน้าจะดีเอง ความรักใครที่มีคู่อยู่ ยังไม่ราบรื่นเพราะความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ทำให้คุณต้องเบื่อชีวิตคู่สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณยังไม่มีโชคทางความรัก แนะนำว่าให้ลองดูใจไปก่อน สุขภาพระวังเรื่องการเจ็บป่วยไว้บ้างโดยเฉพาะเรื่องการปวดศีรษะบ่อยหรือปวดท้อง กระเพาะปัสสาวะไม่ค่อยดีส่วนเรื่องสุขภาพจิต บางทีคุณมักฟุ้งซ่านคิดมากหวาดระแวงไปซะทุกเรื่อง ระวังจะมีปัญหากับคนรักเอาได้